สวัสดีจ้า พบพ้อกับช่องย่าน้องบีบีเนาะค่ะเนาะ
Öl, Eier,
มื้อนี้พ่อใหญ่เลาสิมาเฮ็ดเค้กพะนะ ฝนตก ฝนตกไปหยังบ่ได้
Zucker,
วันอาทิตย์เพิ่นบ่มีอั่นแนวสิกินเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยสิมาเฮ็ดเค้กว่าซั่นว่า อือ เฮ็ดเค้กกับ
Zitronen Schale.
สูตรของเพิ่นล่ะ แต่ว่าย่าน้องบีนี่ บ่เฮ็ดดอกให้เลาเฮ็ด อือ เฮ็ดเค้ก เพิ่นเอาไข่ เพิ่นเอาน้ำตาล เอาอั่นผงบักอั่นผงบักนาวเนาะค่ะเนาะผงเปียกแหมผงเปลือกบักนาวแหม อืม ลงปั่นใส่กันอืม อืม Keine Butter นะ
Keine Butter.
อ่า อ่าอันนี้ช็อกโกแลต เพิ่นบ่กินช็อกโกแลตดำเพิ่นเลยเอาช็อกโกแลตขาวมา
Schokolade.
<laughs> เฮ็ด
Schokolade mit Kokosmilch.
อืมช็อกโกแลตขาว ช็อกโกแลตก็เพิ่นก็ไปละลายอั่นให้มันอั่น เพิ่นไปตั้งไฟก่อนเนาะให้มันละลายก่อน คนบ่กินช็อกโกแลตสีดำ ก็ปั่นบัดนี้ ปั่นเข้ากันติเออ นี่เพิ่นเตรียมไว้ แม่พิมพ์เพิ่น แม่พิมพ์เพิ่นเพิ่นก็ทาเนยเนาะ ทาเนยแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอาอั่นบักพร้าวขูดแหมมามาโรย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 ข้างๆอืมบักพร้าวขูดว่าซั่นว่า
Nee, Mehl, Mehl und Kokos danach.
เอาบักพร้าวขูดมาโรย
Mehl und Kokos danach.
โอ้บัดนี้เพิ่นนั่น เอาแป้งกับอันบักพร้าวเนาะบักพร้าวขูด ลงปั่นใส่กันบัดนี้ฮะ ปั่นปั่นปั่นใส่กัน ปั่นจนได้เกม ใส่เครื่องปั่น ฝนตกวันอาทิตย์บ่มีแนวเฮ็ด
In der Bäckerei.
มาเฮ็ดขนมเค้กกิน
Ah, in der Bäckerei.
อันนี้แม่นหยังนี่
Backpulver.
ฟักปุยฟ้าพะนะ
Ah,
เท ลง
alle, alle.
ฟักปุยฟ้าก็ดี คล้ายๆผงฟูติหือแม่นบ่ บ้านนี้เขาเอิ้นฟักปุยฟ้าเนาะ อืมเฮ็ดกินเองเด้อยากอยากกินเฮ็ดกินเองดิ <laughs> พ่อใหญ่ นี่บัดนี้เราก็สิเทใส่พิมพ์ดิบัดนี้ มันก็บ่เฮ็ดยากดอก ก็เฮ็ดเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดเค้กอันนี้ก็ได้ แต่ว่ามันนั่งขี้คร้านซื่อๆคน ย่าน้องบีนี่คร้านเฮ็ดดิ เพราะว่าย่าน้องบีบ่มักกินขนมเนาะค่ะเนาะ บ่มักกินขนมบ่มักกินของหวาน พ่อใหญ่เลากินของหวานดี เลามักกินของหวาน บัดนี้ Einfach fertig แล้ว einfach in Ofen oder oder นั่นนี่
Ja.
ฮะ อันเฮ็ดแล้วเอาเทใส่พิมพ์แล้วก็เอาเข้า อบเลยว่าซั่นเลาว่า อืม อืม กระแทกแหน่เด้อป๊าป๊ามักมาเฟ็ดมากันให้มันอั่นจับโต สูตรไผสูตรมันเนาะ สูตรย่าน้องบีนี่ย่าน้องบีสิกระแทกเด้อค่ะให้ให้เพิ่นนั่นนั่น ให้เพิ่นนั่นร่อนโตเพิ่นแหม อันนี้เลาเพิ่นบ่เฮ็ด สูตรไผสูตรมันเนาะบ่ว่ากันว่าหั่น สูตรของไผของมันอืม อ่า อ่านี่ เตาเพิ่นก็อบไว้แล้วเพิ่นวอร์มไว้แล้วเตาอ่ะ นี่ วอร์มเตาจักองศา Wie viel องศา
Hundert, hundertsiebzig.
เออร้อยเจ็ดสิบว่าซั่นว่าร้อยเจ็ดสิบองศา พี่น้อง เค้กกำลังได้ที่ <laughs> นี่ โอ้ กำลังสิเหลืองอุยหุยอุยหุยขึ้นแล้ว เค้กพ่อใหญ่ เอาให้มึงเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยก็ได้เอาออกแล้ว อบ wie viel Minuten ปะปะ
Halbe Stunde, Stunde muss ich gucken.
เออเพิ่นว่าอั่นประมาณครึ่งชั่วโมงว่าซั่นว่า จั่งสิได้เอาอั่น ไม้เสียบเมืองว่าเพิ่นสิได้บ่ได้ว่าซั่นว่า อบไปมันประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะอืม ครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ นี่นั่งเฝ้า <laughs> นั่งเฝ้าเตาเด้อพี่น้องนั่งเฝ้าเตา แล้วแล้วบัดนี้พี่น้องครึ่งชั่วโมงพอดี เพิ่นสิเอาออกเด้อบัดนี้ <laughs> พ่อใหญ่เลาสิเอาขนมเค้กเลาออกแล้ว <laughs> ออกแล้วก็กินบ่ได้เลยดิต้องปล่อยให้มันเย็นซะก่อนจั่งสิได้กิน สิได้ซิมให้ละ ซิมนำเลาลองเบิ่งอยู่ดอก น่ะ ลาวสิเอาออกให้มั่งบัดนี้ โอ้งามของลาวอยู่เนาะ นี่จ้า เค้กเนาะค่ะเนาะเค้กพ่อใหญ่ โอ้นุ่มคักแท้วะ นุ่มนุ่ม โอ้เป็นตาแซ่บของลาวอยู่ เออแล้วแล้วจ้าแล้วแล้ว เอาแปรดบ่เทเลอร์ อ่ะของเราเจ็ดบัด เอออ่ะ อยากอยากกินก็เฮ็ดกินเองนี่ <laughs> มักกินเค้กเนาะพูดมักกินเค้ก ย่าน้องบีนี่บ่ค่อยมักเค้กดอกมันหวาน แต่ว่าเราเฮ็ดบ่ค่อยหวานเฮ็ดออกมันๆหวานไปแล่มไปแล่ม นี่เอาเทเลอร์เฮีย
Mm.
อืม มึงแกมึงเค้กพ่อใหญ่ โอ้นุ่มมึงโลดมึงเห็นบ่ นุ่มคัก เด่นดึงๆเลย เราสิใส่จานให้มึง ฝนตก ไปไสบ่ได้ คันฝนตกก็บ่มันออกบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดขนมเค้กกิน นี่แหละจ้ะ ฝากกดติดตามช่องย่าน้องบีบีแหน่เด้อจ้ะเด้อช่องน้อยๆ ช่องใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ